ท่านข่าวเช้านี้ข่าวเรข่าวสำคัญนะครับมาดูที่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงติดตามโครงการพัฒนาคุณภาพการศึกษาและคุณภาพชีวิตแก่เยาวชนที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ เมื่อวันที่ 23 พฤษภาคมเวลา 13:03 น.พระองค์เสด็จพระราชดำเนินนะครับไปยังโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนเทคนิคมีนบุรีอนุสรณ์ 1 อำเภอพระแสงจังหวัดสุราษฎร์ธานีทรงติดตามการดำเนินงานของโรงเรียนและโครงการพระราชดำริโรงเรียนแห่งนี้ซึ่งเปิดสอนชั้นอนุบาลถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีนักเรียนทั้งหมดเนี่ย147 คนครูตชด8 นายซึ่งเป็นครูทายาท7 นายนะครับและก็มีครูอัตราจ้างอีก4 คน ดำเนินโครงการตามพระราชดำริครบ8เป้าหมายหลักนะครับในปีการศึกษา 2567 นักเรียนที่จบชั้นป.6 นะครับและเรียนต่อชั้นม.1 ครบทุกคนปัจจุบันมีนักเรียนในพระราชานุเคราะห์กำลังศึกษาอีก10 คน โรงเรียนยังเสริมสร้างศักยภาพการอาชีพเช่นการสร้างกระจาดจากใบมะพร้าวเพื่อเป็น บรรจุภัณฑ์นะครับหลังจากส่งเสริมการทำน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็น 100% ลิปบาล์มนะครับโดยมีปราชญ์ชาวบ้านและกลุ่มพัฒนาอาชีพบ้านบางเต้าถ่ายทอดความรู้การทำผลิตภัณฑ์ซึ่งปัจจุบันเนี่ยผลิตภัณฑ์สบู่น้ำมะพร้าวและครีมบำรุงผิวเข้มข้นเช่นก้อนส่งจำหน่ายที่ร้านภูฟ้าครับและก็ที่ทำการกลุ่มครับ
ค่ะในการนี้ทอดพระเนตรการแสดงทักษะของนักเรียนชั้นอนุบาลชุดส้มตำเป็นการจัดการเรียนการสอนตามโครงงาน Project Approach ค่ะซึ่งพัฒนาแบบองค์รวมให้นักเรียนเลือกหัวข้อที่สนใจและครูจะนำมาจัดแผนการเรียนรู้เพื่อส่งเสริมพัฒนาการสี่ด้านและพัฒนาทักษะสมองโดยจัดการเรียนการสอนในทุกระดับชั้นในปี 2567 นี้ครูก็ได้รับรางวัลเหรียญทองแนวปฏิบัติที่เป็นเลิศหรือว่า Best Practice ปฐมวัยจากกระทรวงศึกษาธิการแล้วก็ส่งเยี่ยมชมศิษย์เก่านะชมรมศิษย์เก่าซึ่งทำกิจกรรมเพื่อการพัฒนาโรงเรียนเช่นด้านการกีฬาศาสนาและก็การมอบทุนให้แก่นักเรียนจากนั้นก็ได้ทอดพระเนตรการแสดงชุดอนุรักษ์เชิดชูภูมิปัญญาท้องถิ่นของชุมชนนำเสนอความเป็นมาของชุมชนตำบลบางสวรรค์แล้วก็ทรงติดตามการดำเนินโครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวันส่งเสริมการปลูกพืชผักทั่วเมล็ดแห้งผลไม้เพาะเห็ดเลี้ยงสัตว์และประมงมีผลผลิตเกินความต้องการต่อการประกอบอาหารกลางวันก็เลยนำไปแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์เพื่อถนอมอาหารและก็แจกจ่ายแก่ชุมชนนักเรียนยังได้รับการส่งเสริมให้ปลูกยาแฝกเพื่อการอนุรักษ์ดินและน้ำรวมทั้งทำเป็นผลิตภัณฑ์จากยาแฝกด้วยค่ะ
ครับกิจกรรมห้องสมุดนะครับนำเสนอการเล่านิทานเป็นภาษาอังกฤษของนักเรียนนะครับนะระดับป.4 และก็ป.6 เรื่องมาน้อยผู้มาไม่นะครับซึ่งจะมีการพัฒนาช่วยทักษะการอ่านทักษะภาษาทักษะการคิดวิเคราะห์สามารถสรุปใจความสำคัญและข้อคิดจากการอ่านได้กิจกรรมสหกรณ์นะครับการดำเนินงานร้านสหกรณ์ออมทรัพย์นะครับการรับซื้อผลผลิตโครงการเกษตรเพื่ออ่านกลางวันสวัสดิการเช่นการไปศึกษาดูงานการมอบทุนการศึกษาได้รับรางวัลชนะเลิศนะครับการประกวดบันทึกบัญชีสหกรณ์นักเรียนประจำปี67 57นะครับและการรางวัลชนะเลิศการประกวดการบันทึกรายงานการประชุมสหกรณ์นักเรียนประจำปี 2567 นะครับจานทอดพระเนตรนะครับการสาธิตการทำไข่เค็มนะครับ นะครับการทำไข่เค็มสมุนไพรใบเตยอัญชันการแปรรูปถนอมอาหารการเยี่ยมกลุ่มสมาชีพบ้านบางเต้าการรวมกลุ่มกันทำผลิตภัณฑ์ต่างๆเช่นเครื่องแกงปลาลูกราไข่เค็มสมุนไพรและกลุ่มพัฒนาอาชีพในเครือข่ายนำเสนอผ้าผลิตภัณฑ์ผ้าและตะกร้าครับ
ค่ะจากการดำเนินโครงการตามพระราชดำรินี้ก็ส่งผลให้นักเรียนมีการเจริญเติบโตและพัฒนาการที่สมวัยปัจจุบันก็ยังเฝ้าระวังเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ด้วยหลังจากพบผู้ป่วยในพื้นที่เช่นว่าส่งเสริมให้มีการล้างมือนะการสวมหน้ากากอนามัยโดยมีหน่วยแพทย์พระราชทานออกหน่วยบริการตรวจรักษาประชาชนส่วนใหญ่ก็ป่วยด้วยโรคทางเดินหายใจและก็ระบบกล้ามเนื้อและมีหน่วยทันตกรรมพระราชทานออกให้บริการด้วยพบผู้ป่วยโรคปากแหว่งเพดานโหว่ค่ะต้องส่งตัวไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลสุราษฎร์ธานี1คนในการนี้ก็ส่งเยี่ยมประชาชนที่เฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จในโอกาสเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมโรงเรียนซึ่งระหว่างที่ทรงติดตามการดำเนินงานต่างๆก็ยังมีฝนตกลงมาเป็นระยะด้วยนะ
นะครับ